สดชื่นไหมถามได้ครับไม่ต้องคัดผมจัดมาให้เลยครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสี่ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้ครับก็แตกมาสองแล้วก็จางไปสองครับบวกลบกันแล้วเนี่ยก็ยกเย้าเจ้ากันไปนะครับแต่ว่า signature ครับอย่างที่บอกครับโอ้โหไม่อยากจะพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นครับที่วางไว้สามตัวครับตัวเน้นรับตัง เอส วี พี แล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดสวยๆครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ผลประกอบการในหมู่บ้านของเรานะครับก็ยังทำงานมาครบเต็มระบบ full option กันเหมือนเดิมครับพี่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับนี่เลยครับผมบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวมันชัวร์กว่าอยู่แล้วนะครับหรือพี่ในนะครับที่ด้านหนังฟุตบอลเนี่ยมากกว่าตัวหน้าช่องมากกว่าตัวหน้าคลิปแบบนี้ครับสวยๆแบบนี้ก็ทางเข้าง่ายๆเลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ครับลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับที่สำคัญเลยนะครับสปอนเซอร์ผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเล่นที่ไหนถอนไม่ได้ที่นี่ผมรับประกันให้ครับก็ตัวเน้นกับชุดการที่วางให้ในหมู่บ้านเนี่ยแตกกันมาหกวันติดๆแล้วนะครับเอาวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมีสี่คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับแต่วันนี้ครับพามาที่ยูโรปาลีกครับคู่ของด้านสตอมการ์ดนะครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็คู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่มันเยือนอย่างฟอเรสต์ได้เลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกครับกระแสภายในมาแล้วเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับยังมองว่าฟอเรสต์วันนี้ยังดูดีกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบชื่อชั้นเนี่ยยังมองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับยังชื่อชั้นดีกว่าครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้าบ้านสตอมการ์ดครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับสี่เกมหลังที่ผ่านมาของพวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปถึงสามเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดให้ฟอเรสต์ครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับวันนี้เจ้าป่าฟอเรสต์น่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยและคู่ที่สองนะครับคู่ของด้านแลนเบติสครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านโอลิมปิกลียงครับก็คู่นี้ครับแนะนำครับให้เลือกเชียร์พี่เจ้าบ้านอย่างเบติสได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับแถมเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าเบติสครับเกมในบ้านครับสี่เกมหลังที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะไปถึงสามเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับส่วนทีมเยือนนะครับอย่างลียงผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันครับทีมเยือนเนี่ยก็จบไปทางหน้าเสมอซะมากกว่าครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดแพงหน้าแล้วเบติสครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแล้วเกมในบ้านแบบนี้ครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจวันนี้และเบติสครับการันตีสามแต้มอย่างแน่นอนครับและคู่ที่สามนะครับคู่ของด้านอูเทคครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านปอโต้ครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่มีอย่างปอโต้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องผลงานครับผมมองว่าปอโต้วันนี้ยังดูดีกว่าครับปอโต้ครับผลงานห้าเกมหลังที่ผ่านมาครับชนะไปถึงสามเกมเสมอไปหนึ่งแพ้ไปแค่เกมเดียวนั้นครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกไปชนะบาก้าครับมาถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยนะครับส่วนเจ้าบ้านอย่างอูเทคครับช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับห้าเกมหลังที่ผ่านมาครับแพ้ไปถึงสามเกมเสมอไปหนึ่งชนะแค่เกมเดียวครับและเสมอไปหนึ่งเกมครับแล้ววันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ากำแพงเนี่ยเปิดให้ปอโต้ครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแล้วครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจปอโต้วันนี้ครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ ปอร์โตได้เลย และคู่สุดท้ายนะครับคู่ของด้านสตุ๊ตการ์ดครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านเฟเยนูร์ดครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำมองบนเต็มเวลาเลยนะครับสองลูกครึ่งครบสามครับการันตีรวมกันสามประตูมีเห็นอย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าจะเลือกข้างเลือกฝั่งเนี่ยยังมองว่าสตุ๊ตการ์ดเกมในบ้านยังดูดีกว่าครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสี่ตัวนี้ใส่หนักที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองเนี่ยก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ